สวัสดีค่ะมันนี่ก็มาพบพ้อกับช่อง TAN Traveler คนเดินทางอีกนะคะ มันนี่เฮามายางสวนจ้ามายางสวนพริบาพาร์คนะคะ หมองสนามกีฬานั่นนะสนามกีฬาอเล็กซานเดอร์สเตเดียมเนาะมันนี่เนาะให้พี่น้องมาเบิ่งนำกันว่ามันนี่เพิ่นเฮ็ดไกลแล้วแล้วแต่พี่น้องเห็นบ่หัวนะเพิ่นกันไว้บ่ให้คนเข้าไปเนาะ ในช่วงอันแสดงว่าหมองนี้เพิ่นสิเฮ็ดอีหยังหมอให้พวกนักกีฬาเนาะพี่น้องเห็นบ่ เพิ่นเฮ็ดใหญ่โตมโหฬารเลยนะ พี่ต้องพูดจ้ะลมแห้งจักหน่อยพี่น้องเสียงลมวือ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 อยู่โทษที่เนาะแต่อยากให้พี่น้องได้เบิ่งนำกันเนาะ ว่าเป็นจังไดนะพี่น้องเห็นบ่ เป็นจังซี่ ให้พี่น้องได้เบิ่ง อันเบิ่งเพิ่นตัดต้นไม้ออกเนาะเพิ่นตัดต้นไม้ออกหรือว่า เพิ่นสิเฮ็ดอันกีสนามกีฬานะพี่น้อง นี่ล่ะพาพี่น้องมาย่างเบิ่ง สวนเพิ่นใหญ่ๆเด้ เพิ่นก็ตัดหญ้าบ่ทันแล้วเนาะเพิ่นตัดมาทั้งปีจักหน่อยนึงเพิ่นตัดนี่ แต่ทางพุ่นยังบ่ทันได้ตัดเลยจะเบิ่ง คนมาสิย่างไปทางพุ่น คนก็มาย่างออกกำลังกายกัน อันนี้มันต้นอีหยังพี่น้องว่าต้นโพเด้เนี่ยเนาะ
Yeah, no.
อ๋อบ่แม่นต้นโพ ต้นอีหยังบุนี่ คล้ายๆต้นโพ We walk there.
Sorry?
We walk there. Follow them.
Oh, walk here.
No, no, no. Walk here, follow them, go there. เพิ่นใหญ่ว่าสิย่างลุยป่าบ่ย่างได้ลุยป่าเป็นนั่น เพิ่นน่ะก็ย่างพาลูกเพิ่น ย่าง
The stream, you know where the stream goes back to where the back of the pub.
I know this way the walk where turn there.
You might see some animals there.
Scary.
You won't see any animals here.
<laughs> Not anymore. พี่น้องเบิ่งนี่ เพิ่นบ่ทันได้ตัดหญ้ามื้อนี้เนาะ เพิ่นตัดเล็กๆน้อยๆเพราะเป็นทางยางอันนี้ก็เป็น ธรรมดาหญ้าบ่ขึ้นหลายปานนี้นะอันนี้เพิ่นก็ปล่อยคือจังปล่อยขึ้นไปจากด้วยนี่ หลายคัก อยากเอางัวเอาควายบ้านเฮามาปล่อยเนาะพี่น้องเนาะ คือสิหลายคัก สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้มาพ้อกันกับสวนแพริบาพาร์คนะคะพี่น้องเด้อ แพริบา ใหญ่โตมโหฬารพี่น้องเห็นบ่ทั้งปีใหญ่โตมโหฬารหม่องนี้ก็เป็นสนามหม่องสนามกีฬาไปทั้งปีก็เป็นหม่องสนามกีฬาเนาะสนามกีฬาอเล็กซานเดอร์สเตเดียมนะพี่น้องมื้อนี้เฮาก็สิพาพี่น้องย่างไปทั้งพุ่น ย่างอ้อมเพิ่นทุกคนเพราะว่าเขาบ่ให้เฮาเข้าหม้องหั้นเนาะเพิ่นกั้นเพิ่นปิดไว้เพราะว่าใกล้สิฮอดมื้อกีฬาเพิ่นแล้วนะพี่น้องใกล้ฮอดมื้อกีฬาเพิ่นแล้วเพิ่นก็ปิดไว้เพราะว่าเพิ่นต้องเฮ็ดหยังหลายๆอย่างเนาะเพิ่นต้องเฮ็ดหยังหลายๆอย่างหม้องหั้นเพิ่นต้องเฮ็ดเพราะว่าเพื่อความปลอดภัยของคนย่างไปย่างมานะพี่น้องนั่นล่ะ เพิ่นยังปิดไว้เขาต้องมาตรฐานพี่น้องกันว่าเขาเกิดคนเข้าไป ก็จะมีอุบัติเหตุหยังเกิดขึ้นเขาก็ต้องรับผิดชอบเขาก็ต้องป้องกันไว้ก่อนเนาะ ก็เลยว่าเขาก็ต้องพาพี่น้องย่างไปทุกคน ย่างไปพูนมองทุกคน มองอันสนามกีฬาของเขาคัดเลือกนักกีฬา BMX นะพี่น้องพูดเนาะเสียงแซ่บๆคนก็ เสียงแซ่บๆทั้งคุณกับเขาก็คัดเลือกนักกีฬา BMX แข่งกันพอผู้ใดได้ที่หนึ่งที่สองก็จะเอามาลงหมองนี้สนามกีฬาหมองนี้ นะสนามกีฬาหมองนี้นะจะแข่งกันกับอัน54ประเทศใช่54ประเทศ ที่ว่าที่เคยเป็นเมืองขึ้นของเขามาก่อนเนาะ นี่แหละมองนี้ละสิมาแข่งกันมองนี้ละประมาณอีกเดือน2เดือนนี่แหละพี่น้อง2เดือน ประมาณเขาสิแข่งประมาณสัก2อาทิตย์หรือ3อาทิตย์นี่แหละพี่น้องมองนี้ คนก็สิมานักกีฬาก็สิทัวร์ทั้ง54ประเทศก็สิมานี่แหละคนก็สิเต็มนี่เลยพี่น้อง อยากขายข้าวเหนียวไก่ย่างมานะพี่น้องเนาะ อยากเอาข้าวเหนียวไก่อันข้าวเหนียวไก่ย่างมาขายคือสิขายดีนะพี่น้องเนาะกันเป็นบ้านเฮานะขายข้าวเหนียวไก่ย่างเนาะ เป็นกีฬาบ้านเฮาเนาะ เพราะว่ากีฬาทั่วม่าน คนม่านจากประเทศใดประเทศใดก็สิมาเมืองนี้นะสิมาเบอร์มิงแฮมนะ มาหลายนั่นแหละ เดี๋ยวหอดย่ำนั้นก็จะพาพี่น้องมาเบิงหอดย่ำนั้นก็จะพาพี่น้องมาเบิงว่ามีหยังแน่คนหลายปานใด นั่นล่ะก็สิคนหลายแหละพี่น้องแต่เฮาก็ แต่กันเฮาเข้าไปเบิ่งหั่นก็เฮาต้องซื้อตั๋วนะซื้อตั๋วเข้าไป ตั๋วอันคือสิแพงอยู่นะแต่ก็เคยเข้าไปเบิ่งอยู่เทื่อสองเทื่อก็เคยไปในสนามนั้นอยู่นะแต่ช่วงกีฬาเนี่ยบ่ทันได้ฮู้ว่าจักสิได้ไปเบิ่งบ่เพราะว่าข้อยก็เฮ็ดงานนำเนาะก็เฮ็ดงานนำแต่ตอนนี้นะ เพิ่นแจกอัน เพิ่นส่งจดหมายไปแจกคนทั้งพุ่นแล้วคนทั้งบ้านของทั้งพุ่นแล้วว่าเขาจะปิดถนนช่วงเดือนใดเดือนใดเขาจะปิดถนนเขาบ่ให้คนยาง เขาบ่ให้รถผ่านมาทั้งที่ อันนั้นล่ะแต่ยามเขามีกีฬานะเขาสิปิดถนนมาเลย เขาสิให้เฉพาะคนนั้น เป็นนักกีฬาและเขาจะให้เฉพาะคนที่ว่าอยู่บ้านแถวนั้น ออกได้เขาต้องมีบัตรของนำว่าเขาอยู่ area นั้น area ที่เพิ่นปิดอะนะ อันนอกนั้นคนทางนอกเขาบ่ให้เข้าคันเฮาอยู่ทางในเฮาอยู่ทาง area ทางที่เขากันไว้เฮาก็ต้องมีบัตรของข้อนำบัตรทุกในรถว่าอ่ะอันโชว์เพิ่นว่าเฮาอยู่หม้องนี้เฮียนเฮาอยู่หม้องนี้ นั่นล่ะเพิ่นจังจะให้ออกนะเพราะว่าเพิ่นแจกจดหมายไปแล้วนะเพิ่นส่งจดหมายไปทุกเฮียนแล้วทั้งปิดทั้งเฮียนทั้งข่อยทั้งพุ่นเขาแจกไปแล้ว นั่นแหละรถเมล์ก็สิย่ำแล่นมากก็สิแล่นอ้อมได้ปะนี่จักสิไปทางใดบุญเนี่ยเขาก็บ่กันเขาก็ขึ้นรถเมล์เนาะเขาก็กังวลอยู่ว่าสิไปทางใดเนาะ อันสิพาพี่น้องไปเบิ่งทั้งคุณนะคะไปเบิ่งทั้งคุณนำกันเนาะพี่น้องยามไปเบิ่งนำกันนะคะ ไปจ้ะ พี่น้องเห็นบ่ สวนใหญ่ ใหญ่ๆเด้ แต่ก่อนมันเสมอกันหมดเด้พี่น้องแต่เนี่ยเขามาเอาอันดินมาถมหมองหันเนาะมันเลยเป็นเนินสูงเนาะจักเพิ่นสิเฮ็ดสนามอีหยังบุญน่ะหมองหันเพิ่นเห็นเป็นก็ล้อมรั้วไว้หมดแล้วล่ะ หม่องใดเพิ่นสิเป็นหม่องกีฬาเนาะเพิ่นก็สิล้อมรั้วไว้หมดเลยพี่น้องนั่นเพิ่นล้อมรั้วไว้หมดเลย แต่ก่อนเสมอกันหมดเลยเพิ่นก็สิตัดหญ้าหมดมันนี่นะนั่นน่ะสนามกีฬาพี่น้องเห็นบ่ สนามกีฬาทั้งพุ่นจ้า แล้วก็ย่างไปพุ่นย่างไปพุ่นย่างไปทั้งพุ่นนู่น ย่างไปทั้งพุ่น สนามกีฬาจ้า นี่ล่ะ เดี๋ยวคนก็สิมาหลาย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 ลืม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 กันมา อยากกันเป็นบ้านเฮาเนาะพี่น้องเนาะขายข้าวเหนียวไก่ย่างก็สิขายดีเนาะพี่น้องเนาะ ธรรมดาเขาสิตัดนะเพิ่นคือบ่ตัดบุญเนี่ยหรือเพิ่นบ่ทันฮอดอันเพิ่นบ่ทันตัด ธรรมดาเพิ่นสิเสมอดินมันสิเสมอกันหมดเลยนะ อันนั้นบ้านพักเนาะเขาขาบ้านพักคนเขาก่อสร้างเนาะ เนี่ย อันคันหญ้าสูงๆแบบนี้อันกระต่ายก็บ่กินนะพี่น้องเพราะว่ามันแทงจมูกมัน มันกินหญ้าพวกหญ้าสันๆนะ พ่อใหญ่พามายางสวน ธรรมดาในเกียงก้อยลอยเด้ ตั้งแต่เพิ่นมาเฮ็ดอันนี้ล่ะเพิ่น บ่รู้ว่ามันคือบ่ตัดไปจากเพิ่นนี่ พ่อใหญ่ยางในป่า <laughs> พ่อใหญ่ยางในป่า พากันมายาง ออกกำลังกาย ยังเนี่ยออกหน้า เพราะว่ามันไกลจากอันห่างจากบ้านประมาณนั้น10 นาที พี่น้องบางเสียงลมเนาะ เสียงลม อันต้นอันนี้ Darling, what that one we can eat before? What that one? Blackberry, blackberry, yeah.
Blackberry or blueberry, yeah.
Blackberry. อันนี้ต้น blackberry พี่น้องก็กินหลายหลายเนี่ยหน่วยมัน เดี๋ยวมันก็สิเป็นแดงๆนั่นนะ มันก็สิแดงแต่แล้วก็จะเป็นดำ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 มันสุกแล้วมันดำ ก็กินคือจังงั้นคันบ้านเฮาก็บักเล็บแมวนะพี่น้องเนาะแมนยูแมนยู ยังบักเล็บแมว น้ำคือกันพร้อมเป็นคือกันพร้อม เขามากินกินหลายกินกินจนมันก็เมาไหม กินแล้วก็โอ้ยกินหลายโพดปะนี่มันแซ่บมันหวาน แบล็คเบอรี่ใช่ใช่ คันบลูเบอรี่ก็มันจะหน่วยใหญ่ๆ นั่นแหละ แบล็คเบอรี่นะพี่น้องเห็นปะ หน่วยมัน โอ้ยลมแห้งพี่น้องลมแห้ง พี่น้องลมแห้งขนาดเลย ระเบิงระเบิงระเบิงดู คนละนายลม โอ้ยสิเกาะตาสิดอกมัน พญายพยางลุยปลา พุ่นนะทั้งพุ่น สวนเพิ่น เสียงลม
That's on the water there.
โอ้ water lots of water น้ำพี่น้องมันเป็นน้ำไปยังยังไปยังไปยังยางรุยน้ำอึบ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  น้ำ <laughs> ไปเบิ่ง อันเอาไปเอามากับพายาเมียยางลุยปลาได้เป็นไงก็ได้ ยายไปคันดรา in a grass
It'll soon dry off when you
อันนี้ก็จังต้นนั้น olive คล้ายๆต้นนั้น olive กัน บะกอกนะเออบะกอกบะกอกเป็นอยู่บะกอก ต้นบะกอก ต้น olive บะกอกของ ฝรั่ง เนี่ยบางสวนเพิ่นใหญ่โตมโหฬารโอ้ยลมแห้งแต่ โอ้ยน้องพี่น้องโทษทีเด้อ เสียงลม ซ้ำอยู่แน่น หนังอันพายุอโลด เสียงลมก็ได้ พี่น้องบางหญ้ามันลมพืชพืชพืชงามเด้ มันลมมาเป็นพืชพืชพืช พี่น้องได้เบิ่ง หญ้ามันลมเป็นพืชพืชพี่น้องเบิ่งสวยงามเนาะ นี่ ให้พี่น้องได้เบิ่ง คือจังบ้านเฮาอันที่หน้าก็บ่เฮ็ดนะพี่น้องเขาปล่อยไว้เป็นนั่น หญ้าหัวงอกโอ้หญ้าอีหยังแดงๆนะเหลืองๆนะพี่น้อง หญ้าจังซี่นะเป็นหญ้าก็เอิ้นอีหญ้าอีหยังอันที่ว่า มันไปอยู่นะมันเข่านะยาม มันตายมากกับหญ้าหัวโปกเออใช่ๆหญ้าหัวโปก ยามมันเฒ่ามากมันก็ ตายแล้วมันก็ไปติดน้ำเข่า หัวเขาโลกไข่แหล่ดำปีลีอยู่น้ำเข่า นั่นล่ะแสดงมาเขาแล้วแล้วคากีฬา They finished yet?
Huh?
BMX. I think they finished. จ้าพี่น้องพี่น้องบ่ ข้างหลังก็เป็นสนามกีฬาจ้ะ ข้างหลังเป็นสนามกีฬาพี่น้องเห็นบ่ สนามกีฬานะหญ้าสีเหลืองๆเต็มเลยพี่น้อง สีแดงสีเหลืองพี่น้องนั่น ทงหน้าบ้านเฮาเด้อพี่น้องเนาะ ทงหน้าบ้านเฮาที่ว่าเป็นหน้าเพิ่นบ่เฮ็ดนะพี่น้องมันก็สิเป็นดอกจังซี่ล่ะดอกสีเหลืองๆสีนะ สีเหลืองๆสิ เนี่ย ดอกสีเหลืองๆจังซี่ แล้วยามมันเฒ่ายามมันแก่มากนะ ยามมันแก่มากมันก็จะเป็นหัวดำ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  แล้วก็จะเป็นหัวดำดำแล้วก็ตกใส่เขานั่นน่ะนั่นล่ะ ที่เฮ็ดให้ชาวนาเฮาลำบากนำหญ้าหมู่นี่แหละน่ะ สิแม่นอยู่บ้านเฮาก็จะเป็นดอกใหญ่ๆซั่นเนาะอันอยู่นี่มันก็กลายพันธุ์ก็น้อยลงเนาะ แต่มันก็บ่น้อยนะอันก็ใหญ่ใหญ่นะจะสิคือกันนะแต่ว่า หญ้าหมู่นี้ นั่นล่ะหลายโพดพี่น้องบ่ ก็ออกทั้งสีเหลืองสีแดงสีใบสีแดงๆสีเหลืองๆเต็มตรงถ้าพูดก็เป็นอเล็กซานเดอร์สเตเดียมนะพี่น้องนั่นแหละอยากให้พี่น้องมาเบิ่ง ก็เลยว่ามื้อนี้ถ้าพี่น้องมาย่างสวนเนาะ เพราะว่าสวนนี่บ่ไกลจากเฮียนเนาะพี่น้องก็ไปทั่วทีปทั่วแดนมาแล้วก็ไปนั่นแหละไปจังไปเที่ยวทั่วทีปทั่วแดน ยามวันหยุดสิก็ไปเที่ยว ลางเทื่อวันหยุดอันปีใหม่หรือเทศกาลคริสต์มาสนี่เฮาบ่ได้กลับบ้านแล้วบ่ได้ไปไส พี่น้องเชื่อบ่ ไปใส่เสื้อในจอนาโกรนะ จอนาโกรคอยไปฮอดพุ่นสุด สุดดินสุดแผ่นดินนะพี่น้องสุดของอันดินแดนของสกอตแลนด์นะพี่น้องจอห์นอโกรพุ่นนะไปคอยไปฮอดพุ่น พุ่นน่ะเนี่ยน่ะสิเป็นจังซี่พี่น้องงามนะสิเป็นหม่องสุดแผ่นดินเขานะพี่น้องข้อยก็ภูมิใจอยู่ว่า ข่อยมาจากทงกุลา <laughs> ข่อยมาจากทงกุลาข่อยไปฮอดพุ่นจอห์นอโกรสุดแผ่นดินของสกอตแลนด์นะพี่น้องไปเบิ่งละงามก็สิมีโรงแรม ก็สิเป็นโรงแรมนะพี่น้องที่จังอันปราสาทนะที่จังหนังในปราสาทแล้วก็สิมีหม่องเขาเขียนป้ายไว้ เดี๋ยวพี่น้องก็จะเห็นว่าเขาจะลงไว้ว่าพี่น้องนี่แล้วว่าเขาจะมีป้ายไว้ว่าประเทศไทยประเทศใดประเทศใดที่พี่น้องเขาไปหอดใจไปหอดใจนะแต่หมายมันสุดแผ่นดินนะมันสิว่ามันเป็นสี่นะ นั่นแหละ เขาสิเขียนไว้สั้นว่ามันสุดแผ่นดินแล้วไปบ่ได้บ่ได้แล้วมีแต่น้ำกับน้ำ นั่นแหละ นั่นแหละก็จังว่าไปประเทศจีนแต่มื้อนี้มายางไก่เฮียนเจ้าของ5 นาที10 นาทีจากเฮียนเจ้าของมานี่ยาง มาเบิง นั่นแหละแต่อยากให้น้องมาเบิ่งหลายๆหลายๆสิ่งหลายๆอย่างเนาะ ว่า มันสวยดีนะพี่น้องเอามาพี่น้องมาเบิ่งกันเนาะ กะไปเบิ่งทางอื่นต่อจ้าว่ามีหยังแน่เฮาสิย่างเลาะจังซี่ล่ะเลาะสวนเอาบัดนี้เลาะสวนเลาะเลาะไปจังซี่ กันเมื่อยก็จังสิไปหากินนั่นข้าวจักหน่อยกันว่าเมื่อยก่อนน่ะนะตอนนี้บ่ทันเมื่อยค่ะแต่กำลังแต่กินข้าวแล้วแล้วมาย่างพี่น้อง <laughs> พาไปยายมาย่างนำกันเนาะพี่น้องโอเคจ้าไปย่างนำกันต่อจ้าเนาะโอเคจ้า พี่น้องก็ย่างมันปีก็มาพ้อโบสถ์นี่เนาะพี่น้องบ่ โบสถ์บ้านเขา อันนี้โบสถ์ในโบสถ์ได้ใหญ่แต่มันเก่าแล้วพี่น้อง โบสถ์หลายร้อยปีนะโบสถ์นี่นะ ที่บ้าน พ่อใหญ่ว่าผู้ใดหมู่เพิ่นมาแต่งงานในนี้นะ เนี่ยโบสถ์หมู่นี้ คนแลนออกกำลังกายแลนปาน โบสถ์นี่แหละพี่น้อง แต่ก่อนกับมันเนี่ยก็ย่านย่านเถียงกันก็ผัวตัวเทือก็ย่างผัวให้ย่างหลังเนี่ยเถียงกันเลยพอย่านมาสั่น เสมอโอเคอยู่บ่เป็นหยัง สงสัยอยู่โดนเนาะก็เลยบ่เป็นหยังก็ชินเนาะ โบสถ์นี่ นี่แหละพี่น้องกันบ่ พญายางถ่ายอยู่พุ่น เป็นยังถามมึงนี่ Look at squirrel here. Maybe squirrel come here. พี่น้องโบสถ์เนี่ย How old the church?
100 years old.
Pardon?
100 years old.
100 year old 100กว่าปี โบสถ์นี่แหละพี่น้อง อายุ100กว่าปีนะ อายุ100กว่าปีสิแม่น100 200ไปแล้วมั้ง เฒ่าแล้วเนาะโอนไอ้บ่แม่นเฒ่า <laughs> เก่าแก่ วันนี้ธรรมดาสิมีอันกระรอกเด้อกระรอกคือบ่ลงมามื้อนี้ น่าจะธรรมดาสิเห็นมีกระรอกเนาะ นี่บ่มีกระรอกเลย ถ้าพี่น้องย่างเบิ่งใกล้ๆบ้าน มีแต่ไปไกลๆแล้วบ่ได้เห็นไก่จักเทื่อ เบิ่งไกลๆเนาะว่ามีจังใดแน่เป็นจังใดแน่ ถ้าพี่น้องมาย่างไว้ใกล้ๆบ้าน ย่างมาฮอดนี่ก็เจอตู้จดหมายนี่พี่น้องโอ้ตู้โทรศัพท์สมัยเก่าพี่น้องบ่ ตู้โทรศัพท์สมัยเก่าอังกฤษคนอังกฤษนะพี่น้องก็ใส่จังซี่ล่ะ นะสมือบ่มีละตู้โทรศัพท์แบบเนี้ยเขาเลิกใส่แล้ว นี่อันเนี้ยพี่น้องได้เบิ่งตู้เก่า ตู้เก่าตู้แก่ ใส่บ่ได้แล้วล่ะเขาสิตัดสายแล้วมั้งเป็นนี่เนาะ เบิ่งจ้าเบิ่งจักเล็กจักน้อยเนาะ ก่อนสิ ไปเบิ่งทางอื่นต่อ โอ้ยสวนน้อยเพิ่น สวนน้อย พ่อใหญ่ย่างออกหนาพ่อใหญ่บ่หนาว ข่อยรู้สึกสิเย็นๆเนี่ยมื้อนี้อุณหภูมิ 18 19องศาจ้ะมื้อนี้บ่แม่น17 17องศา พี่น้องหมู่บ้านบ้านคนไกลๆแถวนี้เนาะ คนบ้านสนามข้างสนามกีฬา บ้านแถวนี้ ข่อยสิบอกให้ฟังข่อยย่างไปพุ่นก็สิแม่นอันหมอฟันที่ข่อยไปหาข่อยจะไปเถียงกับอันหมอฟันตอนนั้นล่ะนะ ย่างไปบ่จักหน่อยหนึ่งก็สิฮอดนั่นหม่อง คลินิก หม่องหมอฟัน สิไปเถียงกันอยู่พุ่น พี่น้องเบิ่งถนนหนทางบ้านเพิ่นสะอาดสะอาดนะพี่น้องถึงจะเป็นชุมชนนั่นที่ว่าจังไดเขาก็สะอาดสะอาดนะบ่มีนะ บ่มีขยะอีหยังบ่มีหยังนะพี่น้องเห็นบ่ สะอาดสะอาดหมดนะ มันซานบ้านซองเพิ่น นะพี่น้องเข้ามาเบิ่ง โอ้ยเป็นเฮ็ดไงโตมโหฬารเนาะสนามกีฬาเนาะ มาหอดพี่ได้นี่ ยามมาหอดพี่อีกฝั่งหนึ่งเขายามมาหอดอีกฝั่งหนึ่งนะ อ๋อ they open here see they make the road and here see they build new road yeah โอ้เป็นเฮ็ดถนนใหม่บางนี้เป็นเจาะถนนบางนี้ใหม่ ธรรมดามีสอง ทางเข้าทางออกเด้อันนี้มันมีใหม่อีกพี่น้องเบิ่งแหน่ นี่สนามกีฬา งามคัก ลงทุนอย่างมหาศาลพี่น้องกันบ่ พูนก็ยามไม่แต่ฟังพุ่นหม่องต้นไม้สูงๆพี่น้องบ่นะ คนละฟังทั้งพี่ ให้พี่น้องมาเบิ่งน้ำกัน เพิ่นก็ล้อมรั้วบังซี่พี่น้องบ่ เพิ่นล้อมรั้วเพิ่นบ่ให้คนเข้าไปนะอันตรายนะ เพิ่นล้อมรั้วไว้ อันตราย พี่น้องเฮาก็จะได้เห็นเนาะ ว่าเป็นจังได เสียงเพลงมาจากทางใด ธรรมดาก็ลอกหลายนะธรรมดาสงสัยมันตื่นคนเนาะคนหลายโพดเนาะ อันนี้สิบอกพี่น้องอันนั้นต้นนั่นนะ ต้นนั้นเป็นต้นเกาลัก ต้นเกาลักจ้ะมันนั่นนะ เนี่ยคือต้นเกาลัก ยังมันเป็นหน่วยก็หลายหลายฝรั่งเขาบ่ค่อยมาเก็บกินนะพี่น้องมันเขาบ่ค่อยมาเก็บนะ มันก็สิล้นเต็มขี้ดินอยู่ น่ะต้นเกาลัก เขาก็บ่ค่อยมาเก็บกินนะเก็บไปขัวนะ เก็บไปขัว ต้นเกาลัก สิบ้านเฮาที่เขาขัวใส่ขี้ดินทรายเนาะ สิขัวใส่ขี้ดินทรายแพงๆอะนะ แต่เฮาไปซื้อบ่จักหน่วยก็สิ20 บาท30 บาทเลยเนาะ ให้พี่น้องเบิ่งนำกัน สิมาฮอดมื้อนี้แล้วพี่น้องไก่หมองอันคลินิกหมอไปหาหมอฟันแล้ว <laughs> จังไดคลิปนี้ก็พอแค่นี้ก่อนนะพี่น้องขอบคุณหลายๆสำหรับคนที่กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับช่อง TAN Traveler คนเดินทางนะคะ อันอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยจ้าเด้อโอเคจ้าสวัสดีค่ะบ๊ายบายจ้า